ตัวทรัมป์เองก็มีการพูดกันบอกว่าเขามีเขาเรียกแผน B แผน B ก็คือว่าถ้าเกิดออกมาแล้วนะฮะมัน บอกว่าผิดในกฎหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะที่ถูกฟ้องว่ามีการใช้เกินอำนาจไปเขาก็มีแผน B นะครับทีนี้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาออกมาในลักษณะเป็นยังไงบ้างในขณะที่เรายังไม่รู้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถูกคว่ำนะฮะในกรณีที่ถูกคว่ำ นะฮะเขาก็มีทางออกแผน B ของเขาเนี่ยมีกฎหมายสามฉบับที่เขาจะมาใช้ทดแทนกับสิ่งที่เขาเรียกว่าไอ้ตัว reciprocal tariff คือ ไอ้ตัวที่ทรัมป์ออกกฎหมายเนี่ยมีบางตัวมันถูกกฎหมายอยู่แล้วเช่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอลูมิเนียมกับเหล็กเขาออกกฎหมายนะครับ ใช้กฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ชื่อว่า Trade Expansion Act ซึ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดไว้ว่าถ้าเกิดนะครับ ในกรณีที่ทางด้านกระทรวงพาณิชย์นะครับ มีการระบุชัดนะฮะว่าเฮ้ยมันมีผลก่อเรื่องของ ผลประโยชน์แห่งชาติ National Interest ในกรณีนี้นะครับ อนุญาตให้ทางด้านประธานาธิบดีจะสามารถขึ้นกำแพงภาษีได้อันนี้ก็คือเรื่องเรื่องเหล็กกับเรื่องของอลูมิเนียม